ทีนี้มาเริ่มต้นข่าวสารกันต่อเลยค่ะคุณผู้ฟัง ในเรื่องของรัฐบาลนะคะห่วงใยความปลอดภัยของผู้ที่ใช้รถใช้ถนนค่ะเตือนผู้ขับขี่รถยนต์นะใครที่ชอบทำพฤติกรรมนี้เอาหัวเข็มขัดนิรภัยหลอกก็คือการนำเข็มขัดนิรภัยเนี่ยไปเสียบไว้นะคะโดยที่ไม่ได้คาดเข็มขัดนิรภัยจริงอันนี้อันตรายถึงชีวิตนะคุณผู้ฟังมีโทษปรับด้วยย้ำในเรื่องของการปฏิบัติตามกฎจราจรอย่างเคร่งครัดเพื่อความปลอดภัยในชีวิตนะคะซึ่งเมื่อวันที่ 21 มีนาคมที่ผ่านมาค่ะนายคารมพลพรกลางรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้มีการเปิดเผยนะคะถึงในเรื่องของการเพื่อสร้างความตระหนักรู้และความเข้าใจให้กับพี่น้องประชาชนเกี่ยวกับในเรื่องของมาตรการการป้องกันแล้วก็ลดอุบัติเหตุบนท้องถนนค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยในกลุ่มของผู้ที่ขับขี่ยานพาหนะรถยนต์หรือว่าขับรถยนต์นะคุณผู้ฟังซึ่ง มักจะมีการละเลยในเรื่องของการคาดเข็มขัดนิรภัยคุณผู้ฟังหลายคนเคยทำพฤติกรรมนี้แน่นอนเลยด้วยเหตุผลที่ว่าเร่งรีบในการเดินทางไม่ชินกับการคาดเข็มขัดนะคะอีกทั้งยังพบว่าการใช้อุปกรณ์เสริมที่มีลักษณะเหมือนหัวเสียบนิรภัยของจริงแต่ไม่มีสาย หัวเข็มขัดนิรภัยหลอกนะคะในการคาดเพื่อที่จะตัดเสียงเตือนไฟกระพริบเตือนหรือสัญญาณเตือนต่างๆหลอกระบบความปลอดภัยของตัวรถว่ามีการคาดเข็มขัดนิรภัยแล้วนะคะซึ่งทางด้านของนายคารมก็ได้บอกนะคะว่าด้วยพฤติกรรมการละเลยการใช้อุปกรณ์เสริมดังกล่าวนะคะถือว่าเป็นความประมาทในการขับขี่แล้วก็ถือว่าเป็นอันตรายต่อผู้ขับขี่อย่างยิ่งค่ะโดยเมื่อเกิดอุบัติเหตุจะไร้การป้องกันทำให้มีโอกาสเสียชีวิตมากกว่าคนที่คาดเข็มขัด อยู่ในรถถึง6เท่าเลยทีเดียวอีกทั้งการที่เราเนี่ยไม่คาดเข็มขัดนิรภัยแล้วก็การที่เราไปใช้หัวเข็มขัดนิรภัยหลอกหรือผู้ที่ชอบเอาเข็มขัดนิรภัยเนี่ยคาดไว้แล้วตัวเองก็นั่งทับไปไม่ได้คาดตัวจริงๆอันนี้ถือว่าเป็นความผิดที่มีโทษทางกฎหมายต่อมาตรา123ภายใต้บังคับมาตรา 123/1 ในขณะขับรถยนต์ผู้ที่อยู่ในรถยนต์ทั้งผู้ขับขี่และผู้โดยสารที่นั่งแถวตอนหน้าและที่นั่งแถวตอนอื่นจะต้องรัดร่างกายด้วยเข็มขัดนิรภัยตลอดเวลาที่โดยสารรถยนต์นะคะเว้นแต่มีเหตุผลด้านสุขภาพอันไม่สามารถรัดร่างกายด้วยเข็มขัดนิรภัยไว้กับที่นั่งได้ถ้าหากว่าฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามจะต้องถูกระวางโทษปรับสูงสุดไม่เกิน 2,000 บาทค่ะรัฐบาลนะคะขอย้ำแล้วก็เตือนพี่น้องประชาชนนะถ้าหากว่ารู้ว่าจะต้องมีการขับขี่หรือว่าเดินทางทุกครั้งก่อนขับขี่ควรที่จะมีการเตรียมความพร้อมของยานพาหนะให้มีความพร้อมก่อนออกเดินทางเสมอค่ะแล้วก็ขอให้พี่น้องประชาชนทุกคนเดินทางด้วยความปลอดภัยเคารพและปฏิบัติตามกฎหมายจราจรเพื่อความปลอดภัยในการเดินทางอีกทั้งยังต้องมีการตรวจแล้วก็เช็คการคาดเข็มขัดนิรภัยก่อนออกเดินทางเสมอด้วย สำหรับผู้ที่ใช้รถจักรยานยนต์ทั้งผู้ขับขี่และผู้โดยสารก็ควรที่จะสวมหมวกกันน็อกทุกครั้งก่อนออกเดินทางเช่นเดียวกันค่ะเพื่อให้การเดินทางถึงที่หมายได้อย่างปลอดภัยนั่นเองค่ะฉะนั้นพี่น้องเราใช้รถใช้ถนนนะจำกันง่ายๆเลยค่ะคุณผู้ฟัง ขับรถยนต์คาดเข็มขัดนิรภัยขับมอเตอร์ไซค์สวมใส่หมวกกันน็อกนั่นเองนะคะฝากพี่น้องเรานะคะผู้ที่ใช้รถใช้ถนนใช้กันเป็นประจำทุกวันเลยนะคะ